ทวงบัลลังก์ Huawei P สี่สิบ Pro ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งบนเว็บไซต์ DxOMark ด้วยคะแนนกล้อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มือถือเรือธงกล้องเทพซีรีส์ Huawei P สี่สิบ เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ โดยสเปคระดับ High-End และแน่นอนว่ามันมาพร้อมกับกล้องระดับโปรที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นจากรุ่นเดิมอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นกล้องที่สามารถซูม optical ได้ถึง สิบ เท่า และยังซูมแบบดิจิตอลสุดๆ ได้ถึง หนึ่งร้อย เท่า ซึ่งล่าสุดเว็บไซต์อย่าง DxOMark ก็ได้ออกมาเผยถึงประสิทธิภาพของกล้องมือถือรุ่น พี สี่สิบ Pro แล้วนะครับว่ามันได้คะแนนไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนน เอาชนะมือถือเรือธงรุ่นอื่นๆ กลับขึ้นมาครองแชมป์ได้อีกรอบหนึ่งแล้ว ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันว่ามือถือรุ่น Huawei P สี่สิบ Pro มีสเปคกล้องที่เทพขนาดไหน DxOMark นะครับบอกว่ามือถือรุ่นนี้มากับกล้องหลักที่ให้ Dynamic Range ที่กว้างมาก แถมยังมีระบบการจัดการกับ Noise ได้เป็นอย่างดีทำให้มันสามารถถ่ายภาพได้สุดยอดในทุกสภาพแสง ไม่ว่าจะเป็นแสงจ้าหรือที่มืดสนิทสำหรับระบบซูมก็ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็นการซูมในระยะใกล้หรือระยะไกล ก็ยังสามารถเก็บรายละเอียดของภาพได้เป็นอย่างดี พร้อมกับจัดการกับ Noise ได้อยู่หมัดจะมีจุดติอยู่นิดนึงนะครับก็คือเลนส์ Ultra Wide ที่มีระยะโฟกัส สิบแปดมิลลิเมตรซึ่งถ่ายออกมาได้มุมแคบกว่าเหล่ามือถือคู่แข่งอยู่ แต่ก็ยังสามารถจัดการกับขอบภาพได้ดีไม่เบี้ยวจนผิดส่วนครับ การถ่ายภาพแบบ bokeh หรือหน้าชัดหลังเบลอก็สามารถทำออกมาได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการตัดขอบวัตถุ รายละเอียดและ Dynamic Range ระบบ Auto Focus ทาง DxOMark ชมว่า พี สี่สิบ Pro เป็นหนึ่งในมือถือที่ทำได้ดีที่สุดเท่าที่เคยทดสอบมา ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานสำหรับการทดสอบถ่ายภาพโดยเฉพาะ หรือจะเป็นการถ่ายภาพจากการใช้งานจริงก็ตาม และไม่ใช่ว่ามือถือรุ่นนี้จะถ่ายภาพนิ่งได้ดีอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันยังสามารถถ่ายวิดีโอได้ดีสุดๆอีกเช่นกัน โดย DxOMark บอกว่าแทบจะหาจุดอ่อนจากการถ่ายวิดีโอของมือถือรุ่นนี้ไม่เจอเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นค่า exposure และ dynamic range ที่อยู่ในขั้นสุดยอด รวมถึงค่า white balance และการแสดงสีที่ออกมาได้อย่างแม่นยำมากๆ นอกจากนี้ระบบ auto focus ก็ยังสามารถทำได้ดีไม่แพ้การถ่ายภาพนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วและความแม่นยำ ส่วนระบบกันสั่นก็นิ่งหายห่วงเลยครับ DxOMark จึงให้คะแนนของ Huawei พี สี่สิบ Pro เอาไว้สูงลิ่วเลยนะครับ โดยคะแนนการถ่ายภาพนิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนน และการถ่ายวิดีโออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า คะแนน คำนวณออกมาเป็นคะแนนรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนน ขึ้นมาครองแชมป์มือถือที่มีกล้องดีที่สุดของเว็บไซต์ DxOMark ไปเรียบร้อย โดยทิ้งอดีตแชมป์อย่าง Oppo Find เอ็กซ์ ทู Pro และ Xiaomi Mi สิบ Pro เอาไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คะแนนครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เพราะว่า DxOMark ยังได้ทดสอบกล้องเซลฟี่ของ Huawei พี สี่สิบ Pro อีกด้วย โดยได้คะแนนออกมาสูงถึง หนึ่งร้อยสาม คะแนน ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในเว็บไซต์ DxOMark ไปอีกเช่นกันนะครับ โดยคะแนนกล้องเซลฟี่อันดับ สอง คือ Nova หก ได้ไป หนึ่งร้อย คะแนน และอันดับ สาม คือ Galaxy Note สิบ Plus ได้ไป เก้าสิบเก้า คะแนน DxOMark บอกว่ากล้องเซลฟี่ของ พี สี่สิบ Pro มีจุดเด่นในเรื่องของ exposure การให้สี การจัดการ noise flash และการถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอที่ทำได้ดีมากๆ เพราะว่าได้ความสามารถในการจับความลึกของเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ นั่นเองครับทำให้การตัดขอบวัตถุและการเบลอพื้นหลังออกมาเป็นธรรมชาติมากๆ นอกจากนี้ยังมี Dynamic Range ที่ดีมากอีกเช่นกัน แต่จะมีข้อตินิดนึงก็คือเรื่องการเซลฟี่ในที่แสงน้อยที่ยังทำได้ไม่ดีนัก นอกจากนี้การถ่ายวิดีโอเซลฟี่แบบ สี่ เค ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แต่ก็ยังไม่ดีมากนะครับ เพราะว่ารายละเอียดต่างๆ ยังไม่ค่อยคมชัดนัก หากเอาไปเทียบกับมือถือรุ่นอื่นๆ ที่สามารถถ่ายวิดีโอเซลฟี่แบบ สี่ เค ได้เหมือนกัน ก็แทบจะเรียกได้ว่าไม่พลิกโผเลยนะครับสำหรับมือถือกล้องเทพอย่าง Huawei พี สี่สิบ Pro ที่มักจะนำเทคโนโลยีกล้องระดับ High-End มาให้แฟนๆ ได้ฮือฮากันทุกครั้ง ตอนนี้ก็จะเหลือแค่รุ่นท็อปอย่าง พี สี่สิบ Pro Plus อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ถูกนำมาทดสอบ แล้วก็ยังมีคู่แข่งอย่าง Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra อีกหนึ่งรุ่นที่น่าจะมีประสิทธิภาพกล้องไม่แพ้กันด้วย เอาไว้มารอติดตามผลกันอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้อัปเดตข่าวสารไอทีทันใจกันได้ทุกวันนะครับ